เราเข้ากระเช้าที่เป็นซีทรูก็จะมีร้านอาหารด้วย
อะไรเป็นไร
กลัวกลัวมันแกว่งแกว่งอะ
แพลวพี่อยากไปนั่งกับแพลว
ไม่ สวัสดีค่ะพบกับแพลวนะคะในช่อง PraewDay วันนี้นะคะเป็นภาคของร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นค่ะเราจะซื้ออะไรก็ได้ในร้านสะดวกซื้อญี่ปุ่นแล้วค่ะเพื่อนๆสปาเกตตี้เขาดูน่ากินกว่าบ้านเราเยอะเลยอันนี้มีเป็นราเมงด้วยนะคะเฮ้ยไอติมบ้าอะไรเนี่ยมีสองรสมีรสนี้ด้วยเราคาดหวังว่ามันต้องเป็นโคนใช่ปะ แต่ดู คืออะไรเป็นแต่แต่อันที่หนึ่งนะคะเป็นราเมงเผ็ดของพี่ติงอันที่สองของแพลวอันนี้ค่ะของแพลวเป็นลาซานญ่า
แผ่นแป๊บแป๊บ โอ้
น่ากินมาก อืมข้างในจะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วราดชีสมานมมากนมแบบนมโคตรๆไม่เลี่ยนด้วยตอนแรกคิดว่าจะเลี่ยนต่อไปเป็นราเมงของพี่ติงมันจะดูน้ำเผ็ดๆหน่อยนะคะ รสชาติมันเข้มข้นนะมันไม่เผ็ดนะแต่เหมือนเขาจะใส่หน่อไม้ดองเยอะไปหน่อยมันก็เลยแบบมีความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองไม่ได้อร่อยแบบว้าวอร่อยแบบกลางๆเป็นมาตรฐานอันนี้คือน้ำเมลอนนะคะหน้านี้ฮอกไกโดเป็นหน้าเมลอน เว้ยมันคือน้ำอัดลมเมลอนวะไอเราก็นึกว่าแบบคั้นเมลอนออกมาเลยมันได้แค่กลิ่นหอมนะรสชาติก็เหมือนกินโซดาถ้าให้ซื้ออีกก็น่าจะไม่ซื้อเขาเสิร์ฟอุ่นๆเลยแต่คือกาแฟที่ญี่ปุ่นนี่คือแบบต้องลองเสียงส่วนใหญ่จะเป็น black coffee มากกว่า หอมอร่อยหวานน้อยนุ่มยี่ห้อเวนด้าอร่อยโอเคพี่จิงเลือกถูกมากวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่เราจะใช้บัตรเบ่งกันค่ะเราซื้อแบบ Today Pass นะคะบัตรจะหมดทุกๆตอนเที่ยงคืนของวันวันนั้นค่ะนั่นหมายความว่าบัตรจะต้องหมดเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับ Today Pass ก็คือขึ้น subway นะคะครอบคลุมทั่วทั้งโอซาก้าเลยค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าสถานี subway โอซากะนัมบะแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าใช้ยังไง Excuse me how to use this pass อ๋อเสียบเข้าไป โอ้เพื่อนๆค่ะอันนี้ก็ใช้บัตรเบ่งของ Amazing Osaka ได้นะคะ
どうぞ。
อาริกาโตอ๋อ
Change or see through どちら。 Wait time about ten minutes.
โอเคเราเข้ากระเช้าที่เป็นซีทรูเนี่ยค่ะกระเช้าธรรมดาสีส้มกระเช้าซีทรูคืออันใสๆอันนั้นคือพื้นมันเป็นซีทรูเลยอะ มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะถ้าเขาลงช้านี่คือเราอาจจะขึ้นไม่ทันเนี่ยๆๆถ้าเขาถ้าเขาลงช้าเราอาจจะแบบต้องต้องวิ่งขึ้น อู้พื้นแบบยังไม่กลัวยังไม่กลัวดูพื้นซีทูมากมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นห้องห้องนึงเลยแล้วมีระเบียงโหแบบแล้วถ้าเรือมันแล่นอยู่เราแบบมองเห็นน้ำตลอดเวลาอยากขึ้นเนาะอู้เริ่มเสียวนิดนึงแล้วอะนิดเดียวยังไม่เยอะ
อะไรเป็นไร
กลัวกลัวมันแกว่งแกว่งอะ
แพลวพี่อยากไปนั่งกับแพลว
ไม่
รักกันไม่ใช่เหรอ
สุดชั่วร้ายเลยพี่ลิงเล็กๆเลยที่เหมือนไพเรตอะอุ้ยไม่อยากให้มันขึ้นสูงเลยอะสรุปนะคะว่าชิงช้าสวรรค์นี้นะคะ ควรขึ้นไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าควรขึ้นมากๆ เพราะว่ามันเห็นวิวทั้งหมดนะคะของโอซาก้าทั้ง Universal สวนน้ำสะพานคือเห็นหมดเลยแล้วยิ่งเป็นแบบซีทูนี่จะแบบเสียวนิดๆค่ะ นี่คือกลางวันแสกๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนเลยเพราะว่าแอร์แบบเร่งแบบดูดิผมปลิวเลยมันเย็นมากๆเลยอะแล้วก็เห็นแบบทุกอย่างชัดสวยมากๆเลยค่ะสนุกชอบ Amazing Osaka ยังไงก็คุ้มค่ะ คุ้มกว่าเงินที่เราจ่ายไปแน่นอน เพื่อนๆ เคฟน่ากินมากอ่ะ
อันไหนชอบอันไหน
อันนี้กับอันนี้
ไม่ใช่
ว่าวัน
This one?
แย่คือต้องบวกแวดด้วย
ญี่ปุ่นแปดเปอร์เซ็นต์
จะบอกว่ามันเลือกแป้งได้ด้วย สี่แป้งเนี้ย เราเลยเอามาฉะเลย
ตามรูปเลย
ตามรูปเลย
แชมเชมแชม
หอมมากๆอ่ะ เป็นชาเขียวแบบนมๆ คือถ้าตามท้องตลาดมันจะห้าร้อยเยน แต่อันนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อร่อยอ่ะ อืม แป้งมันอร่อย หอม กัดเข้าไปนะคะ มันจะมีซอสช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมใช่ป่ะ มันจะนิ่มๆ แล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ย มันจะแบบ พอมันโดนซอสช็อกโกแลต โดนแป้ง โดนวิปปิ้งครีมเนี่ย มันก็จะอร่อย มีดีที่แป้งร้านเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปล่องเรือกันเลยดีกว่า Santa Maria Ticket นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ที่เราขึ้นเรือ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องรอค่ะ บัตรนี้นะคะก็คือใช้ได้เลยก็คือไปรอก่อนเรือออก สิบห้า นาที เดินเข้ามาดูรอบเรือกันก็ได้ ได้เวลาขึ้นเรือแล้วค่ะ นั่งไหนดีวะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะคะ อยู่ท้ายๆเรือค่ะ มันค่อนข้างร้อนนะ เราหาที่หลบดีกว่า ข้างในนะคะก็จะเป็นเหมือนร้านขายน้ำค่ะ หลายคนก็ซื้อเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าได้จับจองที่ที่ไม่เป็นแดดร้อนๆนะคะ แบบมีแอร์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คืออย่ารอรีนะคะ ขึ้นมาตรงนี้เลย ได้ดูวิวสวยๆด้วย แล้วก็ได้นั่งสบายๆเลย ขอเปลี่ยนคำพูดหน่อยนะคะ คืออย่ามัวไปนั่งแต่ไอตรงห้องแอร์ตรงนั้นเลยค่ะ เดินมาดูวิวตรงนี้ดีกว่า ที่หัวเรือเนี่ยก็ร่มมากๆเลยนะคะ มีเก้าอี้ด้วยมันร่มกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ แล้ววิวสวยมากๆ นั่งอยู่ข้างในห้องแอร์นั้นน่ะ มันไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่ตรงเนี้ยคือมันเห็นชัด แล้วก็สวยมากๆ มาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย เพื่อนๆค่ะ ยิ่งเข้าใกล้ไอ้ตรงสามเหลี่ยมหน้าเรือค่ะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะกำลังกลับแล้ว เรือนี้นะคะก็ใช้เวลาทั้งหมดวนรอบเนี่ยนะคะ ก็ สี่สิบห้า นาทีค่ะ บอกไว้เผื่อเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจถูกนะคะ ว่าควรที่จะมาหรือเปล่า ดู ความสูงของบันได นะคะก็จะตึ๊ดตึ๊ดไหนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคนจะไปมุงอยู่ตรงพระอาทิตย์ตกสวยมากอ่ะ มาทันพระอาทิตย์ตกแบบพอดีเลยอ่ะ อีกห้านาทีกำลังจะหล่นลงฟ้าแล้ว เหมือนไข่เลยอ่ะเหมือนไข่ออนเซ็นเลยอ่ะ พี่ดิ้งพระอาทิตย์จะลงแล้วนะรับขอบฟ้า
เนี่ยเหรอ
อืม หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงไข่ออนเซ็นกำลังรอดูไม่เคยเห็นตอนที่พระอาทิตย์มันหายแล้วแบบเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนเนี่ยค่ะ ก็ดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็ดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้โอซาก้าก็เต็มไปด้วยแสงสีแล้ว
โอ้แถวทางเดินเป็นแบบว่าสะท้อนแสงด้วยนะ
เออว่ะ เก๋อะ มันเป็นหินเขาเอาอะไรทาไม่รู้ สถานที่เนี้ยเหมาะจะมาตอนพระอาทิตย์ตกมากๆค่ะ เพราะว่ามันแบบลมเย็นแล้วก็แบบได้บรรยากาศมากๆ ถ้ามาตอนอื่นอาจจะแบบอาจจะไม่ได้ฟินขนาดนี้อะไรเงี้ย มาดูกันว่ามันจะเป็นชิ้นแบบไหน ใหญ่ๆแบบนี้หรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว อ๋อโอเค thank you นี่ค่ะก็คือที่เราได้นะคะแต่ลองไปชิมกันดีกว่านึกว่าจะได้อันใหญ่ ได้อันเท่านี้ แกะออกมาก็จะเป็นแบบ เหมือนโรงงานที่เราไปที่ฮอกไกโดเลย
เออ
สุดชีสเลยว่ะเคี้ยวเข้าไปแล้วรู้สึกถึงความชีสเลย แป้งธรรมดากับแป้งคาราเมล
เอาร้อน
หน้าตาของเครปนะคะ ก็จะมีไอติม มีสตรอเบอรี่นิดหน่อย แล้วก็มีวิปปิ้งครีมนิดหน่อย อืม มันจะได้เป็นกลิ่นมากกว่า อร่อยนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่อร่อยสุดๆ ก็เลยทำให้แปลกใจว่าเออ ก็อร่อยเหมือนกัน มันอร่อยด้วยไอติมด้วยวิปปิ้งครีมด้วยแป้งด้วยสตรอเบอรี่ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษเลยอะไรเงี้ย เห็นตรงนี้ไหมคะ เจ้าพ่อตลาดปลาค่ะ เขาเป็นเจ้าของร้านซูชิซันไมค่ะ คุณลุงหน้าตาใจดีคนนี้แหละค่ะ เราจะเข้าไปทานซูชิร้านเขาค่ะ เอามาเลย ได้นั่งโซนโต๊ะเลยอะในโต๊ะตอนนี้เราได้นั่งอยู่ที่บาร์เลยค่ะ เห็นพ่อครัวทำอาหารแบบชัดเจนมากๆ อุ้ยไม่แพงนะเนี่ย เพื่อนๆก็เห็นหน้าซูชิในจานของแพรแล้วใช่ไหมคะ ราคา สามพัน เยนค่ะ มีอูนิแล้วก็ปลาไหลด้วย แล้วก็มีไข่แซลมอนอีกต่างหากนะคะ โอเค ถึงเวลาที่เราจะลองทานแล้วค่ะ อืม อูนิ creamy มากพี่ดิง อูนิอร่อยมากอ่ะ เป็นอันที่เราชอบเลย มีความหวาน ต่อมาลองปลาไหลแล้วกันนะคะ ใหญ่ไหม อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะเนี่ย อร่อยมากเลยขอบอก มันไม่ได้ราดซอสมาเยิ้มน่ะ มันอร่อยด้วยตัวของมันเองอ่ะ หวานหอม รสชาติกลมกล่อมมาก โอเค เราจะลองทานไข่ไข่ปลาสุดแปลกนะคะ อืมมันดุบๆปราสาทโอซาก้าก็อยู่ด้านหน้าของเราแล้วค่ะ นี่ค่ะคือสะพานที่เราจะเดินไป โอ้โห เพื่อนๆคะดูสิคะใบไม้เป็นสีเหลืองแล้วอะแพลก็อยู่ด้านหน้าของปราสาทโอซาก้าแล้วค่ะ ซึ่งตอนแรกแพลคิดว่าที่เนี่ยไม่น่าเที่ยวเพราะว่ามันคงเป็นแบบเหมือนเป็นโบราณสถานธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมันเหมือนหลาย ๆ ที่ แต่จริงๆแล้วอะโคตรน่าเที่ยวเลยค่ะ แนะนำว่าแบบควรมามากๆก็จะมีร้านอาหารด้วย <laughs> เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปปราสาทโอซาก้าเนี่ยเราลองไปทานอาหารกันดูนะคะว่าของขายแถวนี้เนี่ยจะเยอะไหมแล้วมีขนมอะไรน่ากินหรือเปล่าค่ะ ก็จะมีพวกทาโกยากิ พวกไก่คาราโอเกะนะคะ น้ำแข็งใสหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อันนี้เป็นเหมือนซาลาเปาที่กินอยู่แถวบ้านเราธรรมดา ตรงนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะเพื่อนๆ ซึ่งแพลก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะแพลว่าเวิร์กนี้ร้านนี้น่ากินสุดค่ะ มีไอติมชาเขียวขนมของญี่ปุ่นชาเขียวน้ำชาเขียว คือดูน่ากินมากๆเลยอะค่ะ มองไปตรงนั้นนะคะ เหมือนเป็น food truck ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เจอร้านแรกที่อยากกินแล้วค่ะ ก็คือร้านนี้ เห็นเฟรนช์ฟรายพวกนั้นไหมคะ เนี่ยจะต้องจัดสักหนึ่งแล้ว มี burn ด้วย มี burn ด้วย อันนี้เหมือนเป็นมายองเนสนะคะ ที่เขาราด มันคือปูอัดยักษ์ อร่อยเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะแพงเกินไปนะสำหรับปูอัดลองอันนี้บ้าง เป็นแป้งทอดธรรมดา อันนี้มันจะแบบหวานๆหน่อย ข้างนอกจะกรอบ ข้างในจะนิ่มๆ ขนมเข่งที่เขาเอาไปทอดอ่ะ อันนี้เลย หลังจากที่ชิมรสชาติไปนะคะ อันนี้อร่อย ปลาหมึกมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ารสชาติมันดีค่ะ
โอ้น้องแพรกินเยอะแท้
หิวอ่ะ เมื่อเช้ากินแค่ขนมจีบสี่ลูกเองเดาว่ามันเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ
แล้วมันเป็นยังไง
กินแล้วมันชุ่ม แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเลี่ยน แบบทอดใหม่ๆเลยอะข้างนอกกรอบมาก ข้างในนุ่มมาก yummy มาก อันนี้ไม่เสียดายตังค์ ถือว่าแปลกใหม่ด้วย
โอ้น้องแพรเขาแต่งงานกัน
เจ้าสาวนะ เมื่อกี้แอบหันมาแป๊บหนึ่งอะสวยมาก ข้างหลังว่าสวยแล้วข้างหน้าสวยกว่า ตอนนี้นะคะอยู่ชั้นที่จะดูวิวได้ค่ะ มองไปข้างล่างสวนสวยมาก เริ่มเมื่อยขานิดๆแล้วด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Universal Studio Japan ค่ะ มันเกิดขึ้นหลายครั้งมากอยู่ดีๆ ฉันก็ว้าร์ปมาอยู่ตรงเนี้ย นึกออกแล้วที่นี่คือฮอกวอตส์ฉันคือหนึ่งในแม่มด แต่ฉันไม่รู้คาถาแล้วก็ไม่เคยใช้เวทมนต์ด้วย